ให้เพื่อนไปเอาถังน้ำกับไม้ถูมา เมื่อกี้ครูกวาดนี่กวาดฉี่ให้เธอแล้ว ตอนนี้ถามว่า ถามว่าขอจิตอาสาที่จะถู รอยสกปรกใครเอ่ย จิตอาสา อ่ะพนิดากับใครพนิดากับใคร จิตอาสาที่จะถูเยี่ยวใคร อ่ะมีพนิดาคนนี้นะพนิดาจัดการเลยลูกพนิดานี่เสียสละนะ มาเช็ดฉี่เพื่อนนะ มาเช็ดสิ่งที่สกปรก พนิดาหันมา อ่ะถูไปนะพนิดาอาสา สายอีกคนหนึ่งนะคะ สุวิมลค่ะ อ่าช่วยในการเช็ดสิ่งสกปรกออกจากพื้นค่ะ สุวิมลพนิดานะคะ จิตอาสาของห้องสี่ทับสองค่ะ ทำให้พื้นสกปรก กลับสะอาดขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่น่ายกย่อง น่าชมเชย น่าเป็นตัวอย่างมากเลยค่ะ อ่าทำไปลูกทำไปดีมากค่ะ ชมเชยนะ